ช่วงปีใหม่
ทำบุญปีใหม่ก่อนใช่ไหมอืม
ไปที่ภาคเหนือนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณอิทธิพัฒน์ขาลุยของดิฉันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไล่ไปตั้งแต่กรุงเทพรายงานทุกระยะ
อืม ไปนอนนครสวรรค์อยู่คืนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วเดินทางต่อขึ้นไปรายงานสภาพการจราจร
ค่ะ
ตามเส้นทางต่างๆนะครับจนกระทั่งไปถึงโน่นไปลำปางไป
แล้วเมื่อคืนไปเข้าดาวอยู่ในตัวเมือง
ไปเขาดาวตัวเมืองแต่ว่าตอนนี้ไปโน่นแล้ว
เช้ามาก็ยังตื่นไหวไปดอยสุเทพ
ไปดอยสุเทพแล้วนะครับคุณอิทธิพัฒน์นะฮะครับ
คุ้มจริงๆ ค่ะคุณอิทธิพัฒน์ตอนนี้รอรายงานสดจากดอยสุเทพนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณอิทธิพัฒน์ค่ะ คุณอิทธิพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพราะว่าสัญญาณ
เดี๋ยวเช็คสัญญาณนิดนึงนะเพราะว่าเข้าใจว่าบนดอยสุเทพคนเยอะมากตอนนี้
โอ้โห เราใช้ลักษณะการถ่ายทอดระบบไลฟ์อยู่คือ
ฮะ
สวัสดีครับ
ใช่ฮะ
ใช้สัญญาณ 3G
คุณติยากรคุณเฉลียวครับแล้วก็
นะคะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่คุณติยากรคุณเฉลียวสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับตอนนี้
อืม ครับ
ค่ะ
ผมอยู่ที่ตรงบริเวณทางขึ้นเชิงดอยพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับหลังจากที่เราขึ้นไปทางด้านบนดอยสุเทพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์นะครับจำนวน887 รูปนะครับก็เพื่อที่จะเฉลิมฉลองแล้วก็เพื่อที่จะถือฤกษ์ถือชัยนะครับในช่วงของการทำบุญปีใหม่เองถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของวันปีใหม่นะครับประชาชนนั้นต่างเดินทางจำนวนมากเลยนะครับเพื่อที่จะมาทำบุญกันบนพระธาตุดอยสุเทพระหว่างทางที่ขึ้นมานั้นนะครับปรากฏว่ารถนั้นจะติดยาวเลยนะครับกว่าที่เราจะขึ้นมาได้นั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของด้านบนดอยสุเทพนั้นมีการทำบุญตักบาตรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับประชาชนตอนนี้ก็จะลงมาอยู่ตรงบริเวณของอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับซึ่งอยู่ระหว่างทางขึ้นตรงดอยสุเทพนะครับประชาชนนั้นก็ยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญตักบาตรครับแล้วก็ต่างคนนั้นหลั่งไหลมาทุกสารทิศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ภาคอีสานนะครับชาวต่างชาตินั้นส่วนใหญ่ก็จะมีให้เห็น มีให้เห็นเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มากเท่ากับคนไทยที่มาร่วมในการทำบุญตักบาตรนะครับตรงที่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณนี้คือการทำบุญตักบาตรระหว่างทางที่จะขึ้นนะครับระหว่างทางที่จะขึ้นตั้งแต่ทางขึ้นของบนดอยก็ยาวมาจนถึงตรงบริเวณของอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก็จะมีลักษณะแบบนี้ให้เห็นนะครับและตรงจุดที่เราจะพาขึ้นไปนะครับอยู่ตรงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับตอนนี้ก็จะมีพิธีนะครับทำบุญเหมือนกันแล้วก็มีการทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับประชาชนนั้นก็ยังคงที่จะรอต่อคิวกันแล้วมีการมาซื้อดอกไม้ต่างๆนั้นก็ยังคงที่จะขายดีนะครับเครื่องทำบุญตักบาตรก็ยังขายดีก็จะมีส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหารแห้งต่างๆนะครับที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วการทำบุญบนดอยสุเทพนั้นนะครับตอนนี้ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วจะเหลือแต่การทำสังฆทานนะครับสำหรับใครที่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นไปทำบนดอยสุเทพนั้นก็ยังสามารถที่จะร่วมทำสังฆทานได้แต่ว่าจุดตรงบริเวณของที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปอีกประมาณ50 เมตรเนี่ยนะครับตรงบริเวณนี้เองก็จะเป็นพิธี ทำบุญเหมือนกันนะครับทำบุญประจำวันเกิดตอนนี้ประชาชนนั้นก็จะเน้นเรื่องของการถือฤกษ์ยามทำบุญในวันเกิดครับเพราะว่าปีใหม่ทั้งทีก็จะมีแต่ละคนก็จะเกิดไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็จะเลือกทำบุญนะครับพระประจำวันเกิดกันแล้วก็จะเป็นการตักบาตรนะครับตักบาตรด้วยเหรียญบาทหรือว่าเหรียญเศษสตางค์นะครับในช่วงของ9 นาฬิกาวันนี้เองนะครับก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงด้วยสำหรับประชาชนที่จะร่วมทำบุญนะครับในช่วงเวลา 11 นาฬิกาก็จะมีการถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ร่วมทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพิธีสะเดาะนพเคราะห์ด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีนะครับประชาชนก็ยังสามารถที่จะร่วมกันนะครับ ทำพิธีสวดนพเคราะห์ด้วยนะครับตอนนี้เองในช่วงเวลาของ 15 นาฬิกาพิธีกิจกรรมนั้นนะครับในช่วงของลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยก็จะมีไปจนถึงในช่วงของเวลาเย็นของวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ยังคงมีอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับตรงบริเวณนี้เองซึ่งถนนบริเวณนี้ครับถือว่าเป็นถนนสายบุญและสายวัฒนธรรมเลยก็ได้ ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับประชาชนก็ยังคงแลกเหรียญบาทเพื่อที่จะทำบุญประจำวันเกิดนะครับเดี๋ยวเราจะลองหาผู้ที่เดินทางมาทำบุญกันนะครับว่าในช่วงของปีใหม่ปีนี้ ทำบุญกันแล้วขอพรในเรื่องของอะไรบ้างแล้วขออธิษฐานถึงเรื่องใดบ้างในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณพี่นะครับที่ตอนนี้กำลังเดินทางมากำลังจะร่วมทำบุญสวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตครับจากสถานีข่าวนะครับระวังภัยครับจะขอรบกวนอนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับ
มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามตั้งใจมาทำบุญที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ตั้งใจมาทำบุญที่บนดอยสุเทพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในปีใหม่ปีนี้ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมการทำบุญครั้งนี้
ก็ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุยิ่งยืนนานมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็ขอให้ประเทศไทยมีแต่ความสงบค่ะรักและสามัคคีกัน
ครับตอนนี้กำลังจะทำบุญวันเกิด
ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าได้มีโอกาสขึ้นไปบนดอยสุเทพหรือเปล่า
ยังค่ะกำลังจะขึ้นไปแล้วก็ทำบุญตักบาตรแล้วค่ะ
ครับมากันเดินทางมารถติดไหมครับ
ติดมาก
แต่ว่าก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เราขอพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วสำหรับตัวเองนะครับได้อธิษฐานหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานขออะไรเกี่ยวกับในตัวของเราบ้างหรือเปล่าครับ
ก็คิดว่าปีนี้ก็คิดว่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณเฉลียวคุณทยากรครับนี่เป็นชาวมหาสารคามนะครับที่เดินทางมาเพื่อที่จะขึ้นมาเที่ยวทางเหนือและมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรบนพระธาตุดอยสุเทพและตรงช่วงบริเวณของลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเองอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีประชาชนคับคั่งเลยก็คือตรงลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเองซึ่งเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับตอนนี้ประชาชนก็ขึ้นไปเพื่อที่จะขอพรนะครับเป็นจำนวนมากเลยก็ต่างก็ต้องถือดอกไม้นะครับดอกดาวเรืองซึ่งก็ถือว่าจะเป็นความรุ่งเรืองในชีวิตนะครับก็จะมีการขอพรกันนะครับเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่จะ เริ่มต้นในช่วงของปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏว่าประชาชนยังหลั่งไหลนะครับ แล้วทางพระสงฆ์เองนะครับ ก็ยังเชิญชวนที่จะให้ประชาชนนั้นร่วมทำบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จาก มหาสารคามไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูสินะครับว่าจะมีประชาชนที่อื่น ๆ หรือว่าชาวภาคอื่น ๆ เดินทางมาเที่ยวในภาคในบริเวณแห่งนี้เนี่ยนะครับ มีประชาชนจากที่ไหนอีกนะครับ สวัสดีครับพี่ครับขอรบกวนพี่ครับสวัสดีครับขอรบกวนเวลานิดนึงครับ จากสถานีข่าวระวังภัยครับ ตอนนี้ มาท่องเที่ยวมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากลำพูนครับผม
มาจากลำพูนอ๋อเป็นคนเหนืออยู่แล้ว
คนเหนืออยู่แล้วครับ
นะครับมีโอกาสได้มาที่นี่บ่อยไหมครับ
โอกาสบ่อยครับมาได้บ่อยครับ
ปีนี้ก็ หลายครั้งคือตอนนี้เราก็มาขอพรจากครูบาศรีวิชัยใช่ไหมครับ
ครับผม
มีโอกาสได้เคยมาสักการะหลายครั้งแล้ว
ยังไม่เจอเลยครับยังไม่เคยมาเจอครับ
ยังไม่เคยเลยปีใหม่ปีนี้เราขออะไรขอพรอะไรบ้างครับ หรือว่าเราตั้งใจที่จะเริ่มดำเนินการกับปีใหม่ปีนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าปฏิบัติอะไรที่เป็นพิเศษไหมครับที่เราตั้งใจเอาไว้
ก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยทำสิ่งที่ดีที่สุดครับผมแล้วก็ จะขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งหลาย เลยไปให้หมด ครับผม
ทางบ้านของเราลำพูนน้ำไม่ท่วม ไม่ท่วมครับ แต่ทีนี้เนี่ยหลาย ๆ คนประชาชนที่อยู่ทางภาคกลางสถานการณ์น้ำท่วมก็ยังไม่คลี่คลายเลยหรือว่าหลาย ๆ พื้นที่ไม่มีโอกาสได้ฉลองเขาดาวน์นี้ เราจะให้กำลังใจกับเขายังไงบ้างครับ
ก็ที่เขาไม่ได้ฉลองเหมือนกับพวกผมเขาก็ ให้กำลังใจเขาด้วยครับ ไม่ต้องท้อนะครับ สู้ๆต่อไป ครับผม
ครับคุณพี่ท่านนี้ก็เป็นชาวเหนือนะครับ เดินทางมาสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมเพราะว่าหลาย ๆ คนตอนนี้นะครับคุณเฉลียวพุทธยากรครับว่าต้องยอมรับว่าหลาย ๆ คนไม่มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลปีใหม่ เพราะว่าบางพื้นที่ อยู่หรือว่าบางพื้นที่น้ำคลี่คลายแล้ว แต่ว่าเรื่องของบ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าจัดกวาดไม่เรียบร้อยแต่เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวที่มาเดินทางท่องเที่ยวเชียงใหม่ ปรากฏว่าในปีนี้นะครับคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวทางจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเยอะกว่าในภาคอื่นๆนะครับ ต่างก็บางคนนั้นบ้านน้ำท่วมครับแต่ก็มาเที่ยวนะเพื่อที่จะผ่อนคลายในช่วงของที่เทศกาลปีใหม่เยือนมาถึงนะครับในช่วงของเวลาตรงบริเวณนี้เองกิจกรรมตรงบริเวณนี้เองนะครับก็จะมีไปต่อเนื่องจนถึงในช่วงเย็นของวันนี้ ซึ่งคนที่จะมาร่วมบริเวณตรงลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนี้นะครับก็สามารถที่จะมาร่วมได้จนถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับจะมีพิธีสะเดาะนพเคราะห์นะครับก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่เราคนไทยนั้นนะครับก็จะมาร่วมกันทำบุญนะครับเพื่อที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย แล้วก็ถือว่าปีใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็จะมีการทำบุญนะครับกับพระสงฆ์นะซึ่งแต่ละวันนั้นก็จะมีมากมายเลยนะครับ700อย่างบริเวณบางจุดนั้นก็จะมีประมาณ700 779 นะครับแต่ว่าเมื่อช่วงข้างบน ดอยสุเทพนั้น 789 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศภาพรวมของการทำบุญตักบาตรนะครับที่ยังจะคงมีอย่างต่อเนื่องไปจนถึง 15 นาฬิกาของวันนี้นะครับประชาชนที่จะเดินทางขึ้นมาตรงบริเวณนี้ก็ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับเพราะว่าทางบริเวณทางขึ้นนั้นก็จะมีรถติดนิดนึงครับและวันนี้ภาพรวมของการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นก็น่าที่จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสวนสัตว์ของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่อยู่บนตีนดอยของทางที่จะขึ้นมาบนพระธาตุดอยสุเทพและลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเองนะครับประชาชนเท่าที่ผมขึ้นมานั้นก็มีประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นจำนวนมากครับเพราะว่าหลายๆคนนั้นก็ยังต้องการที่จะชมความน่ารักของแพนด้านะครับรวมถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับก็ตอนนี้ในจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าคึกคักทีเดียวครับและพื้นที่ต่างๆนั้น เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่เพราะว่าเมื่อวานนี้จากที่เราดูในตรงจุดบริเวณเขาดาวเองนะครับเราก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมห้องพักในโรงแรมของตัวเมืองเชียงใหม่เองจึงเต็มหมดนะครับแล้วไม่มีแม้เพียงแต่เกสต์เฮาส์เล็กๆนั้นก็หาได้ยากนะครับเพราะว่าประชาชนนั้นมาเยอะมากมายจริงๆนะครับและปีนี้ถือว่าการท่องเที่ยวของทางจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปอย่าง คึกคักเลยนะครับแล้วก็ทางเมืองเชียงใหม่เองก็คาดว่าเงินนั้นจะสะพัดนั้นหลายพันล้านบาทเลยทีเดียวครับทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนกิจกรรมในจุดอื่นๆนะครับเราก็จะรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับรวมถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวงานพืชสวนโลกด้วยนะครับแล้วก็จะรายงานและรวมไปถึงเรื่องของการจัดเก็บโคมนะครับซึ่งตอนนี้การจัดเก็บโคมก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปสำรวจกันนะครับว่าการปล่อยโคมเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ส่งผลทำให้บางโคมนั้นก็ตอนนี้ก็จะหล่นลงมาตามพื้นของในเมืองเชียงใหม่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนมากก็ถือว่าเป็นขยะที่ทำให้เกิดความสกปรกในเมืองนะครับเราก็จะต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของโคมลอยเองแล้วเมื่อคืนโคมลอยก็หล่นลงมาใส่บริเวณรถราของประชาชนด้วยนะครับแล้วรวมถึงเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นตรงบริเวณห้างโลตัสนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ได้ ว่าจะเกิดจากโคมลอยนี้หรือไม่นะครับแต่ที่เราเห็นได้ชัดเลยคือโคมลอยนี้สร้างความสกปรกให้กับเมืองเชียงใหม่ครับแล้วก็สร้างผลกระทบด้วยนะครับทำให้ในเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยโคมลอยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นครับแล้วก็จะรายงานให้ทราบทางสถานีต่อไปนะครับช่วงนี้ขอให้กลับไปที่คุณดิยากรและคุณเฉลียวครับขอบพระคุณครับ
มานะคุณโยม
ค่ะคุณอิทธิพัฒน์ค่ะ
ครับ
ก็รายงานสด
ก็รายงานยาวเลยนะฮะบรรยากาศที่เชิงดอยสุเทพนะฮะ
ลักษณะของ ค่ะ
ก็มีผู้คนหลั่งไหลกันไปเต็มเลยนะฮะ ก็ไปทำบุญกันนะไม่ใช่เฉพาะคนเชียงใหม่นะครับนักท่องเที่ยวที่ไปจากจังหวัดอื่นๆด้วยนะฮะ
จังหวัดอื่นๆก็มี ค่ะ รวมไปถึงสื่อมวลชนหลายแขนงที่ก็ขึ้นไปเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่นะคะนี่ภาพก็ยังคงเป็นสัญญาณสด
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะแต่ว่าพอเป็นลักษณะของการใช้ Live View 3G เนี่ยการติดต่อสื่อสารมันจะ delay นิดหนึ่ง
อืม
นะคะดังนั้นลักษณะการรายงานต้องขออภัยคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่ขออภัยต้องบอกขอชี้แจง
ครับ
จะต้องเป็นลักษณะของการรายงานยาวมาแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าการคุยกันเนี่ยสัญญาณจะ
อืม
delay
คือไม่อยากจะซักให้เสียบรรยากาศของการรายงาน
แล้วมันจะเขาจะต้องเงียบฟังเรานะ
นะครับ ใช่มันก็จะ delay นิดหนึ่งนะฮะพอ delay นิดหนึ่งระหว่างเขารายงานอยู่เราถามไปแล้วก็ได้ยินเสียงที่เราถามไปช้านิดหนึ่งนะฮะก็ให้รายงานยาวแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับว่า
แล้วก็จะซ้อนกัน อย่างรอบด้านจริงๆ
สดๆที่เห็น เหมือนกับที่คนที่อยู่ที่นั่นเห็นและทุก มุมของการนั่งชมทีวีอยู่ก็เห็นเหมือนกับที่ดอยสุเทพนะฮะ
ค่ะ สัญญาณชัดเลยนะคะแสดงว่าที่เชียงใหม่นี่
ครับ
3G เต็มเปี่ยม
อืม
นะคะตอนนี้เราใช้ลักษณะสัญญาณของ 3G
ครับ
นะคะตอนนี้เราพกทุกยี่ห้อเลยทุกค่าย
<laughs>
<laughs> นักข่าวเราต้องพกทุกค่าย
ตัวไลยูเนี่ยนะฮะถ้าหากว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเราจะใช้เทคโนโลยีจากอิสราเอลมานะครับจะมีทั้งหมด6ซิม
อิสราเอล ค่ะ
6ซิมนะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ย 3G ยังไม่ครบทุกค่ายนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าครบทุกค่ายเมื่อไหร่เนี่ยซิมมันจะหมุนไปโดยตัวของเขาเอง
ค่ะ
ตรงไหนที่ซิมของใครชัดก็จะหมุนไปตรงนั้นนะฮะ
ตอนนี้เราก็เลยพกไว้หลายหลายซิมหน่อย
ครับ หลายซิมนะฮะ
<laughs>
เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับขณะนี้อย่างที่เห็นอยู่ในทวิตที่อยู่หน้าจอนะครับก็บอกว่าชาวหาดใหญ่เตรียมการรับมือน้ำท่วมฉับพลัน
ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากนะครับเฝ้าระวังหลายพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอปัญหาน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศเชียงใหม่เดี๋ยวเราขอสลับมาเป็นจอเล็ก
บรรยากาศที่นั่นนะครับ เอาไปที่ภาคใต้หน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าภาคใต้ตอนนี้ฝนตกหนักอย่างที่ว่านะฮะคุณสมชายสามารถนะครับอยู่ที่นั่นนะครับ
นะคะแต่ขอไปที่ภาคใต้กันสักหน่อย ค่ะ